ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โป๊ป ตอบสัมพันธ์เบลล่า แม้จะได้ฉายาซุปตาห้างแตก ไปไหนมาไหน แฟนๆรอรับนับหมื่น แต่ก็เก็บตัวเงียบอยู่ตลอด อยู่แต่บ้านมานานสองปีแล้วครับ สำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ เพราะก่อนหน้านี้ก็เก็บตัวเงียบและไม่อัพโซเชียล จนแฟนๆหลายคนแซวกันเลยว่า คุณพี่ติดถ้ำหรือเปล่า ล่าสุดได้ฤกษ์งามยามดีออกจากบ้านแล้วครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องใหม่กำลังจะเข้าฉายแล้ว นอกจากนี้ยังได้ออกมาอัปเดตเรื่องที่ห่างหายไปแล้ว ยังอัปเดตสถานะกับนางเอกสาวเบลล่ารานีด้วย เพราะตอนนี้สาวเบลล่าเป็นโสดแล้ว หลายคนจึงจับตาความสัมพันธ์ ว่าจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้หรือเปล่า ซึ่งพี่หมื่นของเราก็ตอบแบบชัดเจนว่าเป็นพี่น้องและยังไม่คิดจีบเบลล่า เอาว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปอ่านกันเลยดีกว่าครับ โป๊ปบอกว่าตั้งแต่โควิดระบาดไม่ค่อยได้ออกงาน ผมก็ยังเหมือนเดิม ไม่คิดว่าแฟนคลับจะมากันแบบเยอะแบบนี้ ไม่ได้เจอกันนาน ผมไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านบ้าง คนให้ออกมาทำงาน ก็ไปถ่ายละคร อยู่บ้าน ไม่ได้ลงอัปเดตอะไร ไปตีกอล์ฟ ไม่ได้ไปทำงานอะไรในวงการเท่าไหร่ ดูโซเชียลอยู่บ้าง เวลาเราลงรูป เขาก็จะบอกว่าเราออกมาแล้ว ก็จะเห็นประมาณนั้น ตลกดีว่าเราอยู่ในถ้ำ เราไม่ค่อยลง ไอ จี บ่อย ไม่รู้จะลงอะไร เหมือนเราลงมาทุกรูปแล้ว อยุธยาเหรอ ไม่ได้ไปเลย ที่เบลเป็นข่าว ก็ไม่ได้เห็น อยู่บ้าน ไม่ได้ดูข่าวเลย ไม่รู้เลย ไม่เคยไปอยุธยามานานแล้ว ตอนนี้มีแอบลุ้นว่าเป็นผมเหรอ ที่ไปกับเบล ไม่มี เรื่องจิ้นกับเบล คือแฟนละครเขาชอบ เขาประทับใจกับน้องเบล สถานะตอนนี้แบบนี้ ตอนที่น้องเป็นข่าว ผมก็ให้กำลังใจ ผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของน้องเลยนะ ผมโสดทุกวันนี้คิดว่าเบลเป็นน้องนะ ไม่คิดจะลองคุยกัน เจอกันบ่อย รู้จักกันตั้ง ห้าหก ปีแล้ว มันเป็นพี่น้องกัน เรียกได้ว่าแฟนๆเชียร์หนักมาก แต่หนุ่มโป๊ปยังมองสาวเบลเป็นแค่พี่น้องครับ เพราะทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้ว จึงสนิทกันเหมือนพี่น้องนั่นเอง เรียกว่าเรื่องแบบนี้ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ เพราะความคิดของคนเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ขอแค่เป็น partner หรือเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันแบบนี้ตลอดไปก็พอ แฟนๆรอติดตามผลงานเรื่องใหม่ของทั้งคู่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือละครทางช่อง สาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ